คือวันนี้นะคะก็คือ พอได้รู้นะคะว่าตัวเองจะต้องมาเรียนในเรื่องของ Facilitator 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 Effective นะคะก็ ก็คือตื่นเต้นอันดับแรกเลยนะคะตื่นเต้นเลยแล้วก็ได้แอบเข้าไปดูในตัววัตถุประสงค์อยู่ค่ะว่าเฮ้ยแล้วมันจะเข้ากับงานเราได้มากแค่ไหนเราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากแค่ไหนพอเราไปอ่านใน objective ของตัวโครงการนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะเวลาที่เราจะเวลาที่เราจะไปร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันมีการ provide ในเรื่องของโครงการหรือว่า provide ในเรื่องของ objective ที่เราเห็นน่ะมันจะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราจะไปเนี่ย มันมีโกอะไรแล้วเราจะทำได้หรือไม่พอมาเห็นปุ๊บเนี่ยก็สิ่งแรกเลยก็คือว่าเฮ้ยมีประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเราทำงานอยู่ตรงจุดนี้ค่ะเราได้เราได้ใช้แน่นอนในเรื่องเราจะมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราจะสามารถที่จะทำให้กลุ่มที่เรากำลังจะไปเป็นฟาเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำให้ กลุ่มสามารถทำงานได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะได้เอาคำแล้วก็ได้ ความคิดเห็นตัวนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องได้ประโยชน์แน่นอนนะคะก็เลยอยากที่จะมานะคะก็พอหัวหน้าพูดปุ๊บเนี่ยเราก็ไปได้เลยค่ะ ไปยอมที่จะมาแล้วก็คิดว่ามันพัฒนาตัวเองได้แน่นอนค่ะ
ถึงเรื่องของประโยชน์นะครับพอดีว่าตัวเองก็ทำโครงการอยู่นะครับเราจะใช้แบบประเมินที่เรียกว่า Kirkpatrick นะครับ Kirkpatrick จะพูดการประเมินคุณภาพของการอบรมสี่เลเวลเลเวลแรกเรื่องของ reaction learning behavior แล้วก็ result วันนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมได้รับประโยชน์ไปถึง behavior เลยนะครับ behavior เนี่ยจะรวมความรู้ความเข้าใจรวมไปถึงทัศนคติด้วยในเรื่องของ facilitator ที่ดี วันนี้ผมได้เปลี่ยน attitude ของผมละการเป็น facilitator ที่ดีต้องทำอย่างไร มีกลยุทธ์อย่างไร และจริงๆแล้วเราต้องรักในการเป็น facilitator ที่ดีด้วยนะครับซึ่งคิดว่ากลยุทธ์ต่างๆ เหล่านี้รวมไปถึงพฤติกรรมที่เราเปลี่ยนในวันนี้ที่เราได้ทำกิจกรรมกันมากมายเนี่ยผมว่าน่าจะใช้ประโยชน์ในงานของผมได้เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เรียนรู้สอนน้องๆนะครับหรือการประชุมต่างๆที่ต้องสรุปประเด็นต้องได้ข้อเสนอแนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับครับขอบพระคุณมากๆเลยครับที่จัดอบรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณนะครับ